ครับ อันนี้เป็นคอนโดปลูกผัก
จ้ะ
ไฮโดรแบบแนวตั้ง เพราะว่าเพิ่นขึ้นแบบคอนโดเลยเห็นบ่
จ้ะ
เพิ่นจะขึ้นแบบอันนี้บ้านเธอนะ อันนี้ห้องเธอนะ อันนี้ห้องเธอนะ อันนี้ห้องเธอ ห้องเธอเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา
จ้ะ
เขาก็เลยเรียกคอนโดปลูกผักไฮโดร
จ้ะ
แบบแนวตั้งครับ อันนี้ผมก็ทดลองซื้อมาเพื่อเอามาลองปลูกเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งระหว่างการปลูกแบบนี้กับการปลูกในกล่องโฟมเฮาแบบใดมันคุ้มค่ากว่ากัน ตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ 12 ชั้น
จ้ะ
นะครับเนาะ แต่จริงๆ เฮาซื้อมาจักชั้นก็ มันหายไปสามชั้นนะ
13
13 เนาะ
จ้ะ ตอนนี้ 10 ชั้น
ตอนนี้เหลือ 10 ชั้น เพราะว่าลมมันพัดตกไป เห็นเบิ่งนะครับเด้อ มันจะเอน
แม่น
มันตก มันหักไปสองชั้น บ่าวกว้างเพิ่นก็เลยเอาออกไปสองชั้น เอ้ย สามชั้น
จ้ะ มันสูงเกิน
มันสูงเกินก็เลยเหลืออยู่ 10 ชั้น มันก็เลยปลูก ตอนนี้ปลูกได้อยู่แค่ 48 ต้น
จ้ะ
นะครับ ซึ่ง 48 ต้นนี้นะครับเด้อ เฉพาะชั้นมันตัวนี้ นี่ จากใต้เนี่ยขึ้นไปหาตรงเทิงๆ เนี่ย
จ้ะ
มันจะอยู่ราคาแค่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
จ้ะ
เนี่ยครับ เฉพาะชั้นนะ
จ้ะ แค่เพียงคอมันขึ้นไป
แม่น 3,000 กว่าบาท แต่ว่าที่ผมซื้อมาน่ะคือมัน 4,000 กว่าบาท เพราะว่ามันมีทั้งหมด 13 ชั้นไง
จ้ะ
มันก็เลยแพงนะครับเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้มันเหลือ <laughs> มันหายไปสาม มันก็เลยเหลือแค่ 3,000 กว่าบาทเนาะ
จ้ะ
คันราคาซื้อมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก 1,000 กว่าบาท
จ้ะ
นะครับ รวมๆ แล้ว 4,000 กว่าบาทครับ
จ้ะ
4,000 กว่าบาทนะครับ ปลูกได้ 48 ต้น
จ้ะ
นะครับ แต่บัดทีนี้นะครับ ตัวกล่องโฟมเฮานะครับเนาะ
จ้ะ
กล่องโฟมเฮานี่คันปลูก 48 ต้นเนี่ยมันสิปลูกได้เจ็ดกล่อง
จ้ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งเจ็ดกล่องนี่นะครับเด้อ ลงทุนบ่ถึง 500 ครับ
จ้ะ
<laughs> นะครับ ลงทุนบ่ถึง 500 นะ คันรวมทั้งปุ๋ยรวมทั้งเมล็ดแล้ว
จ้ะ
ในเจ็ดกล่องนี่ครับ ไม่ถึง 500 นะครับ
จ้ะ
อันนี้คือความคุ้มค่าอย่างแรกนะครับเนาะอย่างที่สอง
จ้ะ
อันนี้คือปลูกมาแล้ว 45 มื้อนะครับ เบื้องต้น
จ้ะ
เบื้องต้นเพิ่นเด้อ ลางต้นก็น้อย ลางต้นก็ใหญ่นะครับ เห็นเนาะ
จ้ะ
ที่ลางต้นน้อย ที่ลางต้นใหญ่ เพราะว่าเวลาพระอาทิตย์
จ้ะ
นะครับ เพิ่นขึ้น
เนาะ
แม่นอยู่นี่ พระอาทิตย์เพิ่นจะขึ้นมาสิไง จ้ะ เพิ่นจะขึ้นเฉียง
จ้ะ
ไอ้ส่วนนี้มันจะบ่ได้แสง
จ้ะ
มันก็เลยน้อย มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งข้างหลังนี่ แฮงน้อยไปเลย
จ้ะ
นะครับ เพิ่นจะบ่ได้แสง
นี่นะ
เนี่ย เห็นเนาะ แสงบ่พอ เพิ่นก็จะเป็นจังซี่นะครับ บ่งามนี่ แม่นน่ะ เนี่ย 45 มื้อ
จ้ะ
เห็นบ่ครับ มันจะเป็นระบบน้ำวนให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยนี่
จ้ะ
มันจะเป็นน้ำวนเหมือนกับอยู่ในรางนั่นแหละ
จ้ะ
เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นแบบแนวตั้งเนาะ
จ้ะ
บัดทีนี้มาเบิ่ง อันนี้ 45 มื้อของเพิ่น งามสุดมั้ย งามสุดแล้วเนาะ
งามสุดแล้ว
ตัวนี้คืองามสุดแล้ว บัดทีนี้มาเบิ่งตัวนี้ของเฮา 30 มื้อ
จ้ะ
เนี่ยครับ แตกต่างกันบ่
แตกต่างกันแฮงนะคะ แม่น
ความงาม เพราะว่าตัวนี้เพิ่นได้รับแสงหมดมื้อไง ตัวนี้เพิ่นจะได้รับแสงแบบนี้
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
อันนี้คือ
ได้รับแสงครึ่งหนึ่ง บ่ได้รับแสงครึ่งหนึ่ง
แม่น ตัวนี้เพิ่นจะได้รับแสงสิ แต่อีกตัวหนึ่งเพิ่นจะได้รับแสงจังใดก็จังซี่
เออ เอียงมา
เอียงมาจังซี่ไง
จ้ะ
จังซี่ เพราะฉะนั้นคันเฮาอยากให้ตัวนี้งามอีหลี เฮาต้องตั้งอยู่กลางพระอาทิตย์เลย
จ้ะ ตั้งอยู่กลางแดดเนาะ
กลางแดดเลยนะครับ จ้ะ ก็บ่ได้คือเก่า เพราะว่าทางใต้นะครับเนาะ
แม่น
แล้วบัดทีนี้ความคุ้มค่า บัดทีนี้ตัวนี้นะครับ อายุ 30 มื้อ บ่ทันได้เติมน้ำเลยเด้
แม่นค่ะ
เนี่ย
จ้ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ตั้งแต่ลงกล่อง
ตั้งแต่ลงกล่องเลย
จ้ะ
นะครับ เบิ่งจนมันใหญ่งาม
จ้ะ
เบิ่งอันนี้ 45 มื้อ อันนี้ 30 มื้อเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้บ่ทันได้เติมน้ำเลยครับ
จ้ะ นี่ ถ้าเฮาสิเติมก็แค่
เติมน้ำเปล่านะครับ ฟึบ เติมน้ำเปล่านะครับเด้อ แต่บัดทีนี้ตัวนี้ มาเบิ่ง เติมน้ำไปสองรอบแล้วครับนี่
จ้ะ แม่น
นี่ เนี่ย เติมน้ำไปสองรอบแล้ว
จ้ะ ตอนคอยมาเบิ่งมันไง
เฮาได้เติมปุ๋ยนำบ่ตัวนี้
เติมปุ๋ยทุกรอบ
ทั้งเติมปุ๋ย ทั้งเติมปุ๋ย ทั้งเติมน้ำ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นระบบไหลอันนี้เนาะ ระบบน้ำวน ว่าง่ายๆ น้ำวนคือน้ำเพิ่นจะต้องขึ้น ดูดขึ้นไปทางเทิงแล้วก็ไหลลงมา
แม่น
หารากเพิ่นอยู่ตลอด
จ้ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเติมปุ๋ยทุกรอบ
จ้ะ
นะครับ คันบ่ซั่นเพิ่นก็จะบ่ใหญ่ นี่ขนาด
จ้ะ
30 มื้อได้นี่ เอ้ย ขนาด 45 มื้อได้นี่
จ้ะ
นะครับ ซึ่งถังตัวนี้จริงๆ บ่ต้องซื้อก็ได้เด้อ เนี่ย
เขาใส่กล่องโฟม
คันพี่น้องอยากเอาไปปลูกประดับมันนะ
จ้ะ
เอาใส่กล่องโฟมก็ได้ บ่ต้องไปซื้อ เพราะมัน 1,000 กว่าบาทพุ้น
จ้ะ เบิ่งที่ละแสงมันเข้าได้หรือเปล่าอ้าย มันมีแสง มีขี้
อันไหน
ไข่น้ำนะ แสง
โอ้ มันเต็ม ก็เป็นปกติ เป็นปกติอยู่แล้วไง เพราะว่ามันเป็นสีขาว
แล้วมันก็ล้างยากนำ
ล้างยากนะครับ ล้างยากนำ
แม่น
นะครับ มันต้องถอดออกมาล้างนำ
จ้ะ
นะครับ อันนี้อีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง ตัวนี้ใส่ไฟ
แม่น
ต้องใส่ไฟตลอดเลยครับ
จ้ะ ถ้าไฟ
ไฟดับบ่ได้เลย
จ้ะ
นะครับ ไฟดับก็คือน็อกเลยนะครับ แต่ว่าตัวนั้นบ่ต้องใส่ไฟ
แม่นค่ะนี่
นะครับ แล้วก็
งามนำ
งามนำ <laughs> อันนั้น 30 มื้อ นี่ 45 มื้อ
จ้ะ
ตัวนี้เหมาะสำหรับปลูกประดับ
จ้ะ
นะครับ แต่ตัวนี้เหมาะสำหรับปลูกกิน ปลูกขาย แล้วก็ปลูกประดับครับ
จ้ะ
เพราะว่าหนึ่งลงทุนหน่อยนะครับ ตัวนี้ 4,000 กว่าบาท
จ้ะ
นะครับ 4,000 กว่าบาทได้ 48 ต้น
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ 500 กว่าบาทได้ 48 ต้น
จ้ะ
นะครับ พี่น้องก็ลองคำนวณเอานะครับ จ้ะ ลองคิดเอาว่าแบบใดมันคุ้มค่ากว่ากัน ระบบน้ำวนก็สิประมาณนี้แหละครับ
จ้ะ
ก็สิประมาณนี้
จ้ะ
นะครับ ก็ต้องลงทุนระบบน้ำ ต้องใส่ไฟ เนี่ยคือเหตุผลที่สวนเฮาบ่ปลูกน้ำวนเลย
จ้ะ
นะครับ เฮามองว่าแบบนี้มันง่ายกว่า มันคุ้มค่ากว่านะครับ
จ้ะ สะดวกสบายนำ
เนาะ สะดวกสบาย
จ้ะ
บ่มีไฟก็บ่
บ่ต้องมากังวล
บ่มีไฟก็บ่ตาย
จ้ะจ้ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่คือเก่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ